สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับประจำวันอังคารที่ 30 พฤษภาคมนะครับ ก็เมื่อวาน 3 ฮานอย มีฮานอยปกติเจาะอย่างเดียวนะครับฮานอยพิเศษฮานอย VIP เดสมอเร่นะครับ ก็รุ้นกันต่อวันนี้ครับ สำหรับฮานอยพิเศษเนี่ยน่ารักน่ารุ้นคือยังไงคือ เริ่มจะมาตัวเดิมและ0660 ครับ เมื่อไรก็ตามที่เลขออกซ้ำๆเดิมครับระวังเบิ้ลตองนะครับใครชอบเล่นเบิ้ลทุกครั้งควรจะติดตองด้วยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้เด่นสุดที่ผมจำได้ฮานอย พิเศษคือ0ครับ ชอบ0ครับวิ่งบนรูดร่าง0ครับวิ่งบนรูดร่าง0นะครับถ้าถูกใจตามครับ207080ครับ อากาศก็ครึ้มจริงครับแต่พอตอนเย็นมาแดดเปรี้ยงเลย จะตกไหมปีนี้ฝนเนี่ย 207080ครับ26 27 68ครับ มัด6เข้าไปครับผม620 670 680 626 622 627นะครับ668 688ครับ ก็ได้แนวนี้นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับถ้าใครเล่นเบิ้ลกันเน้นไปที่ศูนย์เน้นเบิ้ลชุดเลขคู่ครับนะครับใครเล่นเบิ้ลเนาะ